สองร้อยเจ็ด
จังเลยเย็นนะ
โอ้ยลูกค้านี่ก็กำไรบาทเดียว อันนี้อันนั้น
กล้องนั่นบ่
เออ
เก็บตังค์จ้าง
กำไรยี่สิบบาท
เท่าไหร่จ้างได้ดิ กับสบายดีพี่น้องเออสายขายกระดาษมานี่พี่น้องเต็มเลย <laughs> มาเบิ่งกันเด้อว่าสิได้เท่าไหร่มื้อนี้พี่น้อง <laughs> เคยขายไปได้รอบนึงนะพี่น้องเนาะ กระดาษด่วนๆพี่น้อง <laughs> อันเนี้ยเวลาลอยน้ำเนี่ยขี่ได้นะจ๊ะ <laughs> นี่คนขายเราเนาะ เราขายเสร็จสองคนนะวันนี้เนาะเออรอมากเลย <laughs> เนี่ยในรถมีสองอันแล้ว ในนั้นประมวลค่าได้แล้วในนั้น <laughs> รวมทั้งรถด้วยก็ประมาณห้าหมื่น <laughs> ฮะ
สามโล สามโล
สามสิบป่ะ
สามหน่อย
สิบสาม <laughs> ได้ยินเหรอสามสิบเนาะ โอ้ อันนั้นก็ถ่ายเนาะไม่รู้เขาถ่ายอะไรของมัน เออ น้องมีความงามสำนักเรียนมอ เออ ขี่รถน้ำเพิ่นมื้อนั้นจะเอาเบอร์ให้คอยคอยเฮ็ดจักป้าไปไสหาบ่เห็นเบอร์ หาเบอร์บ่เห็นเนี่ย <laughs> แล้วก็คนนะคนใส่รถเนาะ เอาก็อยู่ซอยต่อขีดเท้าแล้วพี่น้องเด้อ นี่คือส่งส่งพัสดุล้วนกับโรงแรมเนาะห้องเช่าเนาะอยู่ร่วมกันเลย พี่น้อง อันนี้คือทางเขาโรงแรมเลยพี่น้องเด้ออันนั้นก็ส่ง เอส ซี จี นะพี่น้องนะโห งานเยอะแยะเลยพี่น้อง งานขายกองก็เยอะ
กดทีละอัน อันนี้อันนี้ลงของ ไม่เอาละ กดเยอะแล้วกระป๋อง กระป๋องใส่ได้กระป๋องกระป๋องเหรอซื้ออยู่แล้วกระป๋องแล้วก็ขวดแก้วไม่เอา ไม่ได้ขวด
เออเออ
แทงเข้าไม่ไหวขวด
ช้างช้างไปถามแม่บ้านนี่เขาบอกว่าเขามีอยู่
ถ้าขวดแก้วไม่ซื้อถ้าเป็นกระป๋องซื้ออยู่
ขวดมันเป็นขวดกระป๋องหั่นล่ะขวดย่างหั่นล่ะ
โอ้ยาวเหรอ
อ่า
น่าจะ ไม่บ้านมีของขวดยาวแต่ว่าตัวอย่างมันดูดิ ที่ที่เราก็ขายให้กระสอบอะไรนะขวดสามสิบห้าบาท โอ้กระป๋องใช่ไงที่เราเหยียบได้ใช่ไหมใช่โอ้โลนึงเท่าไหร่โลยี่สิบบาทไม่นั่น
แม่บ้านเห็นมีอยู่หลังบ้านมันมีป่ะ บ้าน บ้าน จะจะมีขวดอยู่ป่ะ ฮะ
กระป๋องได้แล้วมันขวดเบียร์ขวดเบียร์ไปซื้อได้
มีบ่หลาย อ๋อ กวดเบียร์บ่มี <laughs> บ่ได้กินเบียร์กันเด้อยู่นี่ <laughs> อันเป็นกวดย่างอะนะ
เป็นมันเก๊กหรือเป็นกระป๋องกัน
เป็นพลาสติกก็มีกระป๋องก็มีมา
เป็นพลาสติกวาวได้
ฮะ
พลาสติกวาว
พลาสติกบ่เอา
เอาแต่เป็นกระป๋องอะไรกระป๋องมันมีเอาอยู่
อ๋อกระป๋อง ยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จเนาะ นี่มันขยะล้วนๆเลยนะ ฮะ โทรศัพท์ เจ๊โทรมาให้ครับ น่าเจ๊น่าจะให้ไปรับหน่อยดิ รับสายหน่อยสายเข้าอ่ะ บอกว่าขายขวดอยู่ เจ๊ก็โทรตามด้วยอยู่ ยังบ่ว่างอยู่ตอนนี้กะ เปลี่ยนมุมกล้องเลย <laughs> ผิวพรรณยังตึงยังตึง
มาลงยูทูบดังๆคือเผาอะไรอย่างเงี้ย
แม่นอยู่ <laughs> เสียดายเวลาเราเฮ็ดกินเวลาเราเฮ็ดกินเสียดายของว่ามันความจริงเบิด <laughs> ล่าสุดนี่ก็เฮ็ดความมีดา
ว่า เผาอะไรบ่
เมียก็ร้านนางกินน้ำเฮ็ดความ <laughs> อ่า สั่งเลยกะ
อืม หกพันกว่ามันได้
หกพันกว่ามาสั่งอะไรได้เท่าไหร่อู้
หกพันบาท
ฮะ ว่า
พี่ก็มีเอาน้ำไปป่ะมีให้เอาน้ำไป
เอาเอาไป ผมเอาขึ้นสี่แพ็คครับเมื่อวานเมื่อวาน
รู้ว่าเราไป
ใช่ใช่ เต็มรถเลย
ได้กี่บาทวะเนี่ย ขายทุกอย่างเลยไหมหนุ่ม
ยี่สิบ ยี่สิบถึงไหมเนี่ย <laughs> แต่อันนั้นแบตเตอรี่เขาให้สองร้อยนะพี่เดช
อ่าโอเคแล้วไอ้ ยู พี เอส อ่ะ
อันนั้นห้าสิบบาท
เอาเอาเออเออหนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งอิ่มแล้วอ่ะหนึ่งก็ได้หนึ่งอิ่มแล้ว
ผลเลขที่ออก เลขที่ออก <laughs> เลขออกตัวไหนเนาะวันนี้เนาะ
ไปนำแล้ว
ที่เดือนที่เดือนนี่ให้เขาเก็บเป็นวันนี่
โอ้ยเอาไปกินกันเด้อไปกินกันเด้อ
<laughs> โอ้ย
ไปนำแล้ว
คือพวกเก็บไปน้ำแน่วะ
โอ้ยไปกินใจ
ช้างรอตังก่อนดิ เอาตังก่อนดิ ไม่เอาเหรอ
เอา สองร้อยห้าสิบ
ส องร้อยหากับกองกองเท่าไรก็เอา
กองยี่สิบบาท
ยี่สิบสิ ว่าเต็มตัวละยี่สิบ
สองร้อยห้าสิบ
เป็นสองร้อยเก้าสิบบ่แม่นเด้
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดนะ
โอ้ยลูกค้าเด็กก็ได้บาทเดียว อันนี้อะไร
กองนั่นบ่
เออ
เก็บตังค์ช้าง
ก็ไม่ยี่สิบบาท
เท่าไหร่ช้างได้ดิ สองร้อยเจ็ด อ่ะคิดเลย <laughs> โอเคบาย ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับผม